อพวช รับมอบของเล่นพื้นบ้านจากมองโกเลีย เตรียมจัดแสดงในนิทรรศการเพลินไทยทอย หวังส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่เยาวชน
อพวช เปิดนิทรรศการ Make and Play ทำเป็นเล่น เน้นให้ผู้เข้าชมได้ทดลองเรียนรู้ด้วยตัวเอง ตามหลัก สเต็ม ศึกษา ท้าทายกระบวนการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างสนุกสนาน
Sci Story วันนี้ติดตามเรื่องราวของไวรัสกำจัดมะเร็งระยะลุกลาม คาดการอีก สอง ปีใช้รักษาในโรงพยาบาล อีกหนึ่งเทคโนโลยีการรักษาเพื่อต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านมาติดตาม Most News ข่าวสารความเคลื่อนไหวเรื่องราวที่น่าสนใจ จากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้พบกับเราสองคนนะครับ ผมนันทวัฒน์กิ่งนอกครับ
และดิฉันนรดาก่อสุวรรณค่ะ วันนี้ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นใน Most News ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ คุณนันทวัฒน์ค่ะถ้าหากจะบอกว่าการเรียนรู้ที่สำคัญ
ครับ
แล้วก็การปลูกฝังที่สำคัญของน้องๆหนูๆ แล้วก็เด็กรวมถึงเยาวชนเนี่ยที่จะให้มีใจรัก หรือว่ามีแรงบันดาลใจในการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์ให้สนุก ก็น่าจะต้องมุ่งเป้าไปที่เรื่องของของเล่น มุ่งเป้าไปที่สื่อการเรียนการสอนที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ของเล่นถือว่าเป็นสื่อการเรียนรู้อีกประเภทหนึ่งเลยก็ว่าได้นี่นะครับ ที่จะทำให้น้องๆแล้วก็เยาวชนเข้าถึงรวมถึงเข้าใจเรื่องของวิทยาศาสตร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เรามีกิจกรรมจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช นะครับ สองนิทรรศการด้วยกัน นั่นก็คือ Make and Play และอีกหนึ่งนิทรรศการนั่นก็คือเพลินไทยทอยนั่นเองครับ
เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปพบกับทั้งสองนิทรรศการว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ให้กับเยาวชนค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ ได้มีการรับมอบของเล่นพื้นบ้านจากมองโกเลียนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะนำไปจัดแสดงในนิทรรศการเพลินไทยทอย เพื่อเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับน้องๆและเยาวชนค่ะ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว รับมอบของเล่นพื้นบ้าน จากมิสเตอร์เอ็นอัมกาลัม ลุฟซันเซเรน รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาและวิทยาศาสตร์มองโกเลีย พร้อมด้วยมิสเตอร์ทูมูอามาสนะ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งมองโกเลียประจำประเทศไทย สาธารณรัฐประชาชนมองโกเลีย มอบของเล่นให้กับอพวช เพื่อนำไปจัดแสดงร่วมกับนิทรรศการเพลินไทยทอย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวิน รวิวงศ์ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเป็นผู้รับมอบ ณ จัตุรัสวิทยาศาสตร์ อพวช เดอะสตรีทรัชดา โดยการรับมอบในครั้งนี้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรวินท่านได้พูดถึงความร่วมมือของทางอพวช และกระทรวงศึกษาและวิทยาศาสตร์มองโกเลีย และสถานทูตมองโกเลียประจำประเทศไทย พร้อมกับคำขอบคุณนะคะ เพราะท่านมองว่าของเล่นภูมิปัญญาเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสื่อการเรียนรู้ที่มีประโยชน์และมีคุณค่าสำหรับเยาวชน
ความร่วมมือของเรากับมองโกเลียเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ท่านเอกอัครราชทูตมองโกเลียประจำประเทศไทยได้เข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของเราที่คลองห้านะครับและท่านก็ประทับใจในเรื่องของการที่ เราสามารถนำของเล่นภูมิปัญญาไทยเนี่ยมาสื่อสารมาเล่าให้กับเด็กๆและก็เยาวชนฟังถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในของเล่นนะครับท่านเองก็ได้ไปนำเรียนท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและวิทยาศาสตร์ของมองโกเลีย ว่าประเทศไทยเนี่ยได้นำของเล่นมาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะครับท่านรัฐมนตรีเองก็ตื่นเต้นนะครับท่านก็เลยบอกว่าเอาของเล่นพื้นเมืองของเล่นพื้นบ้านของมองโกเลียมามอบให้กับเรานะครับแล้วก็จะดูซิว่าเราสามารถที่จะนำของเล่นพื้นบ้านของมองโกเลียเนี่ยนะครับมาสร้างความสนุกสนานแล้วก็สร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆได้อย่างไร
โดยการรับมอบของเล่นพื้นบ้านจากสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลียในครั้งนี้ค่ะ จะถูกนำไปร่วมจัดแสดงในนิทรรศการเพลินไทยทอย ซึ่งเป็นนิทรรศการที่จะทำให้ผู้เข้าชมนั้น สนุกกับวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่นของเล่นแบบภูมิปัญญาที่หลากหลายชนิด จากหลากหลายประเทศ ที่จะสร้างความสนุกไปกับการทดลองเล่นและฝึกทักษะ พร้อมกับการสร้างการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม รวมถึงวิถีชีวิตของแต่ละประเทศค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสื่อการเรียนรู้อีกหนึ่งรูปแบบที่จะทำให้เด็กๆแล้วก็เยาวชนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตเข้าใจถึงวัฒนธรรมของมองโกเลียแล้วก็อีกหลายประเทศที่ได้มีการมอบของเล่นให้กับประเทศไทยต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ ก็น่าแสดงความยินดีกับน้องๆนะคะ เพราะนอกจากจะได้เล่นสนุกเรียนรู้อย่างมีสาระและมีประโยชน์แล้ว เรายังได้รู้ถึงวัฒนธรรม
ครับ
แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าแต่ละประเทศที่มาที่ไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมขยับไปกันที่อีกหนึ่งนิทรรศการที่เกริ่นกันเอาไว้นั่นก็คือ Make and Play ชื่อภาษาไทยน่าสนใจก็คือทำเป็นเล่น
อืม
คล้ายๆกับแซวคุณณรดาอ่ะทำเป็นเล่นไปนะครับแต่ว่าใน
ค่ะ อืม
คำแต่ละคำมีความหมายทำเป็นเล่น
ค่ะ
ก็คือได้ลงมือทำทำเป็น แล้วก็ขณะเดียวกันก็คือไม่เครียดจนเกินไปนะครับ
ค่ะ เล่นได้จริง อืม
ยังสามารถเล่นได้เรียนรู้ได้นั่นเอง กับนิทรรศการนี้นะครับ
อืม
ซึ่งทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ค่ะ
หรืออพวช เปิดนิทรรศการ Make and Play ทำเป็นเล่น เน้นให้ผู้เข้าชมได้ทดลองเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ โดยใช้หลักการของ สเต็ม ศึกษา พร้อมท้าทายกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหาอย่างสนุกสนานครับ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว จัดแสดงนิทรรศการ Make and Play ทำเป็นเล่น ชวนสัมผัสดินแดนแห่งการค้นพบความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ เรียนรู้หลักการ สเต็ม อย่างสนุกสนานและเข้าใจง่าย เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและต่อยอดสู่การเป็นนักประดิษฐ์ให้กับน้องๆเยาวชนและประชาชนทั่วไปครับ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ทางอพวช ได้รับเกียรติจากคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมงานในครั้งนี้ครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ท่านก็ได้พูดถึงภาพรวมของจังหวัดปทุมธานี ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยว ในเชิงการศึกษาเรียนรู้จำนวนมากเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คืออพวช นะครับ ที่เป็นสถานที่สร้างแรงบันดาลใจ มีประโยชน์แก่เด็กเยาวชนและประชาชน ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี และพื้นที่ใกล้เคียงนั่นเองครับ
ในนโยบายของจังหวัดปทุมธานีเองตอนนี้เราก็เน้นวิทยาศาสตร์นะครับ เเราจะเน้นการพัฒนา อุตสาหกรรมในพื้นที่ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและก็เน้นทางวิทยาศาสตร์รวมถึงเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เป็นเรื่องของพิพิธภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของสวนสัตว์ที่เป็นเรื่องของการไปเยี่ยมปทุมธานีในหนึ่งวันได้ ซึ่งสิ่งที่อพวชได้ทำเนี่ยต้องกราบขอบคุณมากก็ก็เป็นการสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดโดยตรง
อีกท่านก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ท่านได้พูดถึงการเปิดนิทรรศการในครั้งนี้นะครับ โดยบอกว่านิทรรศการ Make and Play จะเน้นให้ผู้เข้าชมได้ทดลองเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยใช้หลักการของ สเต็ม ศึกษา เพื่อท้าทายกระบวนการคิดวิเคราะห์ในการแก้ปัญหา โดยนำเสนอเนื้อหาพื้นฐานทางฟิสิกส์ง่ายๆที่จะเป็นพื้นฐานต่อการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของน้องๆเยาวชนครับ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ในเรื่องนี้จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รวิน รวิวงศ์ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกันครับ
นิทรรศการชุดนี้ก็มีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่าเป็นการใช้ทักษะต่างๆ ทั้งทักษะของการออกแบบ ทักษะของการประดิษฐ์ ทักษะการทดสอบ หรือแม้แต่บางบางเรื่องอาจจะเป็นทักษะของการร่วมทำงานกันเป็นทีมด้วย นะครับ ซึ่งทักษะเหล่านี้เนี่ยนอกจากจะได้ผลออกมาแล้วเนี่ยยังได้ความสนุกสนานอีกด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ให้คนไทยให้เด็กๆของเราได้มีความสนุกสนานกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็มองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่สัมผัสได้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว
สำหรับผู้เข้าชมที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการ Make and Play ทำเป็นเล่น ณ โถงนิทรรศการชั่วคราวชั้นหนึ่ง พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อพวช อยู่ที่ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็ได้เริ่มจัดแสดงไปตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โดยเปิดให้บริการทุกวันพุธ พฤหัสบดี และวันศุกร์ สาม วันนี้นะครับ เปิดตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกา ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมกันได้ที่อพวช คลองห้า ปทุมธานีนั่นเองครับ
อยากรู้ว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนต้องไปติดตามด้วยตนเองนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ ซึ่งซึ่งถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่เราคงจะต้องเรียนรู้และอยู่คู่กับมันต่อไปเรื่อยๆนะคะ สองปีกว่าร่วมๆสามปีเราอยู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แน่นอนว่าช่วงเกิดขึ้นแรกๆเนี่ยหลายคนอยู่ในสภาวะของความกังวล
ครับ
และผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นฝ่ายด่านหน้าอย่างคุณหมอแพทย์พยาบาลนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ทุกคนหาวิธีการในการที่จะป้องกันและเรียนรู้ที่จะอยู่คู่กับโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าทิศทางและการปรับตัวเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ดีขึ้น และล่าสุดนะคะก็เป็นคำถามเกิดขึ้นแล้วว่าหลังจากที่เรามีการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองมาแล้ว เข็มที่สามฉีดดีไหม เข็มที่สี่ฉีดดีหรือเปล่า บางคนเนี่ยทะลุไปถึงเข็มที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้มีคำตอบด้วยนะคะว่าเข็มที่ห้านั้นควรที่จะมีการฉีดบูสเตอร์หรือไม่สำหรับโควิด
อืม
สิบเก้า ค่ะ
ยกมือนิดนึง อย่างผมเองเนี่ย
ได้ค่ะ
ส่วนตัวก็คือฉีดมาแล้ว สาม เข็มคือเริ่มต้นฉีดอาจจะช้ากว่าประชาชนทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองก็มีความกลัว เพราะว่าข่าวมันค่อนข้างแรง เพราะว่าบางคนมีผลข้างเคียงหรือว่าผลเอฟเฟกต์หลังการฉีดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาการรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็เลยฉีดช้ากว่าคนทั่วๆไป แต่พอเริ่มต้นฉีดก็รู้สึกว่านะครับ สำหรับตัวเองเนี่ยก็คือไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากนัก ผลข้างเคียงนี่นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะมีเล็กๆน้อยๆ ครั่นเนื้อครั่นตัว มีไข้บ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นสูงมากนักนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ฉีดมา สาม เข็ม แต่ว่าคนที่ฉีดเข็มที่สี่ หรือเข็มที่ห้าเนี่ย อันนี้มีคำถาม
อ่าใช่ค่ะ
นะครับว่าจะฉีดดีหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ
ซึ่งวันนี้นะคะท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะก็ได้มีคำแนะนำนะคะรวมถึงคำห่วงใยค่ะไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงสำหรับผู้ที่ต้องรับวัคซีนนะคะว่าคำแนะนำสำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แบบบูสเตอร์เข็มที่ห้านั้นจะฉีดได้เมื่อไหร่ ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกนะคะก็มีการให้คำแนะนำค่ะว่าสามารถที่จะฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้ทุกชนิดทุกสูตร เพราะว่าทุกชนิดทุกสูตรนั้นมีส่วนสำคัญในการป้องกันอาการรุนแรง และก็ไม่มีการหรือว่าลดการเสียชีวิตนะคะ และช่วยเรื่องของการเปิดประเทศได้อย่างปลอดภัยค่ะ โดยนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะ ซึ่งคำแนะนำในการฉีดวัคซีนเข็มที่ ห้า ค่ะ นายแพทย์โอภาสท่านได้กล่าวแบบนี้นะคะว่าตามหลักการฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง จะต้องห่างกัน สาม เดือนขึ้นไปถึงจะสามารถฉีดเข็มที่ สาม ได้ ส่วนเข็มที่ สาม ถ้าหากว่าเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด หรือว่าผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เว้นระยะห่าง สาม เดือนจากเข็มที่ สาม จึงจะสามารถฉีดเข็มที่ สี่ ได้ ส่วนบุคคลทั่วไปนะคะที่มีการฉีดเข็มที่ สาม แล้ว สี่ เดือนถึงจะสามารถฉีดเข็มที่ สี่ ได้ ส่วนเข็มที่ ห้า ณ ขณะนี้ยังไม่ได้มีคำแนะนำออกมาอย่างเป็นทางการ ยังไม่มีชุดข้อมูลใดนะคะที่บอกว่าณวันนี้เราเหมาะสมและควรแล้วที่จะมีการฉีดเข็มที่ ห้า ค่ะ แต่ก็เกิดคำถามสงสัยจากพี่น้องประชาชนนะคะว่าแล้วเราจะสามารถฉีดวัคซีนเข็มที่ ห้า ได้เมื่อไหร่ ซึ่งท่านนายแพทย์โอภาสท่านกล่าวแบบนี้นะคะว่ากลุ่มไหนควรที่จะมีการรับวัคซีนเข็มที่ ห้า ท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคล ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยแพทย์ก็จะมีการพิจารณาตามความเหมาะสม โดยส่วนใหญ่แล้วแพทย์จะใช้เหตุผลของแต่ละบุคคล แล้วก็แพทย์นั้นจะใช้ดุลยพินิจในการตัดสินใจในการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เข็มที่ ห้า นอกจากนี้ค่ะท่านนายแพทย์โอภาสท่านยังย้ำด้วยนะคะว่าทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยมีการแนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้นทุกชนิดทุกสูตรที่มีในเวลานี้ ขณะที่การฉีดเข็มกระตุ้นนั้นยังคงมีความสำคัญอย่างมีนัยยะนะคะที่จะช่วยป้องกันอาการรุนแรงลดการเสียชีวิตและช่วยเรื่องของการเปิดประเทศได้อย่างปลอดภัย ข้อมูลดีๆนะคะจากท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค ทีนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงของณัฐดาเองเลย
ยังไงบ้างครับ
ในช่วงระหว่างการบูสเตอร์เข็มที่ สามเข้าสู่เข็มที่
ครับ
สี่ ปรากฏว่าณัฐดาเนี่ยไปฉีดเข็มที่
อืม
สี่ ก่อน คุณหมอที่รักษาเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยส่วนตัวของณัฐดาก็ให้คำแนะนำนะคะว่าการฉีดบูสเตอร์วัคซีนต่างๆณเวลานี้เรื่องนี้ต้องยอมรับก่อนว่ามันคือเรื่องใหม่ ย้อนกลับไปวัคซีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ครับ
วัคซีนสายพันธุ์นู้นวัคซีนสายพันธุ์นี้ เราจะมีการฉีดกระตุ้นหรือว่า boost กันอยู่แล้วเป็นประจำทุกๆปี นั่นคือชุดข้อมูลที่เรียกว่ามีการสืบทอดแล้วก็เข้าใจต่อๆกันมา
อืม
ทีนี้วัคซีนสำหรับการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ คุณหมอบอกแบบนี้นะคะว่าถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องฉีด โดยเฉพาะเข็มที่ สาม สี่ หรือแม้กระทั่ง ห้า ที่หลายคนตั้งคำถามตอนนี้ คุณหมอแอบแนะนำเอาไว้ว่าถ้าหากว่าจำเป็นที่ต้องฉีด
ครับ
ควรที่จะมีการไปตรวจภูมิภายในร่างกายของเราก่อนว่าแอนติบอดีรวมถึงสารที่อยู่ในร่างกายตอนนี้พร้อมแล้วหรือยังในการที่จะรับวัคซีนต่อไป ถ้าหากว่าเรียกว่าเออร่างกายเรายังเพียงพอต่อการที่จะอยู่กับโควิด สิบเก้า ได้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งฉีด เพราะว่าการฉีดเข็มกระตุ้นไม่ได้มีข้อมูลชุดใดรองรับหรือว่า confirm ว่าจะดีหรือเสียมากกว่ากัน คือถ้าพูดแบบภาษาง่ายๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะมีแอนติบอดีในร่างกายของตัวเองได้อยู่แล้วโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปฉีดวัคซีน
ครับ
booster แต่คนที่ฉีดวัคซีน booster อยู่เป็นประจำอย่างเนืองๆแบบนี้ อาจจะเป็นการสอนให้กระบวนการในร่างกายของเราเนี่ย เลิกผลิตการผลิตแอนติบอดีภายในร่างกาย เท่ากับว่าภูมิต่างๆเนี่ยมันจะอ่อนแอลง คือภูมิตามธรรมชาตินะคะ อันนี้คือคุณหมอให้แง่คิดเอาไว้ ส่วนกลุ่ม หกศูนย์แปด นี้ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเจ็ดโรคเสี่ยง
ครับ
รวมถึงสตรีมีครรภ์ปัจจุบันเนี่ยจะเป็น หกศูนย์เก้า แล้วด้วยนะคะ หกศูนย์เก้า
ครับ
ในที่นี้ก็คือคนที่ยังไม่มีการรับวัคซีนเลย อันนี้มีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างมากค่ะ ฝากเอาไว้
ต้องปรึกษาคุณหมอนะครับก่อนที่จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ค่ะ
สิบเก้า หรือว่าฉีดวัคซีนต่างๆนั่นเองเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังอยู่กันที่เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บนะครับคุณณัฐรดา
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายโรคก็ฆ่าชีวิตทั้งคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกสถิตินี้ก็ระบุเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจมะเร็งเบาหวานรวมไปถึงโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นโรคอุบัติใหม่
ค่ะ
ที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกไปไม่น้อยเลยทีเดียวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาติดตามเป็นเรื่องราวเป็นข่าวดีโดยเฉพาะเป็นความหวังใหม่ของผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วก็ครอบครัวด้วย
ค่ะ
ส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ในช่วงของ Science Story ครับ